เฮีย ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้อะไรวะ เฮ้ย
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 คุยโดนเราอยู่ข้างในอ่ะมันหายไปเราต้องเข้าไป มันเข้าไปไม่ได้อ่ะผมกลัว
เฮ้ยมันมืดแล้วด้วยนะพี่
เออเฮ้ยงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่า
เออพรุ่งนี้ดีกว่าพี่
พรุ่งนี้ค่อยมาเอานะตอนนี้คือตอนเนี้ยโดรนเราก็มีราคาแต่ตอนนี้ชีวิตเราก็มีราคาเหมือนกันเพราะว่านี่มันมืดแล้วผมก็ไม่กล้าไป เออเรามีกันแค่นี้เองนะโอเคงั้นเดี๋ยวไปก่อนดีกว่า เฮ้ยผมไปแล้ว ไอ้โด ทำไงดีวะ อยู่ตรงไหนอะ
ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะพี่
ฮะ
จำไม่ได้อะ
โอ้สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะบอกไว้ก่อนว่า มันมีภารกิจจากคลิปที่แล้วนะถ้าใครยังไม่เคยดูก็ไปดูที่ลิงก์นี่นะพี่วาฬเหมือนจะเจอผีจีน
อืม
มันกระโดดอยู่ในสุสานจีนแห่งเนี้ย สำคัญคือพี่วาฬพยายามที่จะลงไปใกล้ เพื่อที่จะเข้าไปดูมันไง ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นโด
โดนหล่น
โดรนอ่ะมันร่วงลงไปหรือว่ามันเกิดอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆภาพมันก็ซ่า
ใช่
แล้วภาพมันก็ตัดไปเลยอ่ะ เออ เราทำไงอ่ะ เราเมื่อวานอ่ะคือมันมืดแล้วใช่ป่ะ
มืด
เราก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไปอ่ะ ไม่อยากเข้าไปเพราะมันอันตราย
อืม
มาเอาวันรุ่งขึ้นที่สว่างๆปรากฏว่าวันนี้งานเยอะกว่าจะเสร็จงานตอนนี้ก็ เกือบหกโมงแล้วอ่ะ
จะหกโมงแล้ว
เรามีเวลาแค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นใช่ไหม
ใช่
ที่จะ เข้าไปในนี้แล้วก็ไปเก็บโดรนแล้วออกมาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า โดรนจะเป็นยังไงบ้างนะโดรนมันไม่ได้กันน้ำอยู่แล้วเฮ้ยเมื่อคืนฝนตกป่าวะ
อืม ไม่ไม่ตกนะไม่ตกแต่น้ำค้างอะดิ
เออ ใช่เราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงไงแต่ยังไงเราต้องไปดูก่อน ก็กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน มันยังโอเคใช่ไหมเวลาเนี้ย
ผมว่าไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ตอนนี้
ผมไม่ค่อยชอบบรรยากาศที่นี่เท่าไหร่ เอาจริงๆ คุณว่าเพราะอะไร
มันเป็นสุสานใครจะชอบพี่
มันเงียบมาก
<laughs>
ไม่มีเสียงคนเลย และน่าจะไม่มีใคร อาศัยอยู่ในนี้ด้วย หายใจไม่ค่อยทั่วท้องว่ะ
ฮะ
หายใจไม่ค่อยทั่วท้อง ตอนเนี้ย บอกตรงๆเราผ่านแล้วนะ ใช่ไหมโด
ใช่
ตอนนี้เราเดินผ่าน หลุมศพ ที่นี่น่าจะมีเยอะไหมเราว่า
เยอะเยอะกว้างนะที่เนี่ยแล้วก็เยอะ
ถึงสามร้อยไหม
สามร้อยมันไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะถึงนะพี่ผมว่า
ฮะ เราเอามันไว้ตรงไหนอ่ะมันตกตรงไหนเรา จำทิศจำทางมันได้ไหมอ่ะ
แต่จำ จำไม่ได้นะพี่
ฮะ
ไอ้ต้นไม้นี้ป่ะ มีไหม
ไม่แน่ใจว่ะ
แต่มันรกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่ เราอะเห็นมัน ไอตัวประหลาดนั้นน่ะ
อืม
มันกระโดดกระโดดเข้าไปในป่า ซึ่งคิดว่าน่าจะอยู่ฝั่งโน้นโด
อ๋อป่านั้นนะ
เออ
เออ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 
ใช่ไหม
น่าจะใช่น่าจะได้น่าจะเป็นไปได้
เออ แล้วเราต้องเลาะเหรอ ฮะ
ต้องเดินเข้าไปเลยอะ
ไม่ใช่เราต้องเดิน โอ้ยผมกลัวว่ะ เราต้องเดินเลาะเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะใช่นะ ก็มันไม่มีทางอื่นแล้วอะ
เลาะยังไงอ่ะ คุณดูทางเลาะเข้าไปดิ
โอ้โห
เฮ้ย
รกขนาดนี้เหรอ
แล้วไอ้ตัวที่กระโดดกระโดดเมื่อวานน่ะ มันกระโดดยังไงวะ
เออ
มันกระโดดเข้าไปได้ยังไง
ดูดิมี มีแต่หญ้ามันกระโดดได้ยังไงวะพี่
นั่นดิ โดรนน่ะมันจะเห็นมุมสูงถูกไหม
ใช่
เออมันโดดยังไงวะ เมื่อวานมันโดดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะผ่านไปผ่านมา
ใช่
ที่เข้าไปหายเข้ามาในป่าตรงฝั่งนู้นน่ะ
อืม
มันไปอยู่ตรงไหนโดตรงนู้นเหรอ
น่าจะนะ
ฮะ
น่าจะใช่นะผมว่า
งั้นเดี๋ยวเราจะ ทำการไป เอาโดรนตอนนี้เราต้องรีบไปแล้วนะเพราะว่า
อืม
ถ้ามันดึกกว่านี้เดี๋ยวจะมีปัญหา เป็นกำลังใจให้ด้วย สยองเหมือนกันว่ะดูเนาะ
เสียวเลยจะมืดแล้วด้วยตอนนี้
ฮะ โอ้ย โอ้ยไม่อยากไปเลยว่ะเอาจริงๆนะแต่โดรนก็มีราคาแพงอะ
แพงนะโดรน
ฮะ
แพงด้วยนะ
เราจำเป็นจะต้องเข้าไปเอาซึ่งมันอยู่ตรงไหนโด
น่าจะในป่าพุ่มนี่แหละมั้ง
ใช่ไหมพอเราเห็นไอ้สิ่งประหลาดประหลาดอะมันเหมือนเป็นผีจีนหรือเป็นตัวอะไรอะ
ใช่ อืม ใช่
มันกระโดดอยู่ตรงนั้นแล้วมันไปหยุดตรงนั้นแล้วภาพมันตัดไปไง แต่ว่าเราก็ต้องไปตรงนู้นใช่ปะ
ใช่ใช่
เออ
เฮ้ยพี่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 
อะไร
มองก่อนมองก่อนมอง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 
อะไร
พี่เห็นไหมพี่เห็นไหม
ไอ้โด
เห็นไหมพี่
ไอ้โด
เฮ้ย
มันเป็นคนหรือเปล่า
ไม่รู้ใครจะมากระโดดในนี้ โอ้
เฮ้ย
มันเข้าป่าไปแล้วพี่มันเดี๋ยวเข้าป่าไปแล้ว
เหมือนที่เห็นในโดรนเลยใช่ปะ
ใช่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  เอาไงดีอะ
เอาไงอะ คือ ถ้ามันเป็นผีจริงจริงๆดูเข้าใจไหม
เออ
อืมแล้ว โดรนมาอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ
ถ้าเรามันมีทางเลือกอยู่แค่สองทางคือกลับบ้านกลับไปเอา ดูเข้าใจไหม
เออ
แต่ว่าเราไม่มั่นใจไงหรือว่ามันอาจจะเป็นคน ถ้ามันเป็นคนเราก็ไม่กลัวหรอกแต่ถ้ามันเป็นผีเนี่ย ตรงนี้เราก็ไม่รู้ไง
ใช่ เอาไงอะ
ไปแอบดูก่อนไหม
ไอ้ตรงไหนอะ
มันโดดไปตรงนู้นหายไปตรงนู้นน่ะเราไปดูไหมอะ
ได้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 
ผมกลัวตอนนี้ผ่านสุสานเต็มเลยอ่ะ
ระวังระวัง ตอนนี้เรา นี่เราเดินผ่านสุสานเยอะเลยตอนนี้
พี่วานจะพยายามไม่ ไม่โฟกัสไปที่สุสานนะเพราะเราก็ต้องให้เกียรติสถานที่ด้วยถูกไหมแต่เราก็อยากจะรู้ว่า
ใช่
ไอ้สิ่งที่เขาบอกกันว่ามันมีตัวอะไรแปลกๆอ่ะ โผล่มา เข้าใจปะ
อืม
มันก็ต้อง มันก็ต้องพิสูจน์อ่ะ เดี๋ยวเวลาของเวลาทำใจก่อน ตอนนี้เหมือนโดรนอยู่ตรงนู้นใช่ปะ แต่เรา อยากจะพิสูจน์ว่าไอ้ตัวที่กระโดดเป็นใคร เรามาดูตรงนี้ เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นอยู่ เห็นอยู่มันเป็นคนปะวะไม่รู้ เบาเบา เบาเบา
เตะทำไมเนี่ย
ไม่เห็น เฮ้ย แล้วมันไปไหนแล้ววะไม่รู้ ไม่รู้ ไปดีวะ
เอาไงอ่ะ
ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้
ไปดูไหม ไปดู
หายไปแล้ววะ หายไปแล้ว
หายไปไหนอ่ะตะกี้ยังเห็นหลังไวๆอยู่เลย
ก็ใช่ไง จะมืดแล้ววะไปเอาโดรนเถอะ
ไป ฮะไปไปเอากัน
มดมดมด มดกัดวะคุณมดโคตรเยอะเลยวะ คุณไม่โดนมดกัดหรอ
ไม่ไม่โดนนะ พี่พี่พี่มานี่ก่อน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 
ไม่รู้มันอยู่ข้างใน
ไปไม่ได้ตรงนี้ไปไม่ได้
ไปได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
มันมันเป็นน้ำ
โดดน้ำไหม
โดดเลยเหรอ
ผมว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่เอา
ทำไมดีวะทำไมดีวะ
ในหนังเหมือนในหนังไง
ทำไม อะไร
ในหนังที่มันต้องกั้นหายใจอะ ในหนังที่มันต้องกั้นหายใจอะ
ไม่รู้ หายใจไม่ทันวะ
โคตรนานเลย
มันไปไหนวะ
ไม่รู้ แอบแอบแอบระวังระวังระวัง
มดกัดผมเต็มเลย โอ้ย โอ้ยมดกัดอ่ะ หลังผมโดนมดกัดเต็มเลย
เงียบเงียบ
เงียบก่อนเงียบก่อน
เงียบก่อน เงียบก่อน
มดกัด มดกัดเต็มคนเลย ไอ้หนูมดเข้าตูด จริงๆดูดิ
อะไร
มดเข้าตูดดูดิ
โอ้โห
มดมันเข้าเต็มตูด
ออกมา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 
อุ้ย มดกัดเข้าเต็มกางเกงเลย
เข้ากางเกงเลยเหรอ
เข้าเต็มตูดเลย
บี้ไปทำไงให้มันเข้าตูดนะ
นั่งตรงนั้นไง พี่วานขออะไรอย่างนะพี่โดครับ
ครับอะไรครับ
เอาโดรนให้ผมหน่อย
ฮะ
แถวนั้นแหละ ผมไม่กล้าไป
ผม
ผมกลัว
ผมคนเดียวนี่นะ
ครั้งที่แล้วคุณวิ่งหนีผมผมวิ่งไม่ทัน ผมเกือบแล้วครั้งนี้คุณรับผิดชอบหน่อย ไปให้ผม
ก็ได้ก็ได้
แค่นั้นแหละผมรอตรงนี้
โอเค โอเค
โอเคไหมขอบคุณมาก
ผมต้องถ้าเจออะไรเรียกผมด้วยนะ
หาได้เดี๋ยวผมดูให้ต้นทางให้
โอเคบอกด้วยนะห้ามห้ามหนีนะ
ฮะ
เจออะไรแปลกๆบอกผมด้วยนะ
ครับ
โอเคผมไปหาก่อน
ครับ
รอนี่นะ
ครับ
โอ้ยเนาะ ลำบากแท้ แล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหหญ้าเยอะมาก พี่พี่ยาอย่าหนีผมนะ ยืนตรงนั้นจะไปไหนเดินไปไหน เออ โอ้ยอยู่ตรงไหนวะ โหหญ้าก็เยอะว่ะ แม่งเอ้ย เฮ้ย ใช่ปะวะ เชี่ยใช่จริงด้วยโอ้โห พังไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่วานรอก่อน โอ้ย โอ้ โอ้ พี่วาน
ฮะ
เร็ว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 
โอ้ยโอ้ยเห็นใช่ไหม
เห็นดิ
ผมเห็นเต็มสองตาเลย
โอ้แล้วพี่วิ่งหนีผมอ่ะ
ฮะ
พี่หนีผมก่อนเลย
โอ้ยผมกลัวก็คุณทิ้งผมอ่ะผมจะทำยังไงเรา